เจ้ามากกว่ากันเจ้ามากต่างคนต่างมีต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเบียดบ้านสวนว่ายังไงบ้านสวนว่ายังไงบ้านสวนทางนี้บ้านสวนทางนี้พอยิงตรงพอยิงตรงพอยิงตรงพอพอตั้งลำตั้งลำได้แล้วพอจะรอสี่สิบบวกดูต่อไปเท่าไหร่จะวิ่งตรงมาแล้ว
มุนอ่ะ แข่งเรือยาว มาหนุ่มสาวช่วยเป็นแรงใจ
ตรง ตรงไหนตรงจะพุ่งมาด้วยกันครับ
ไม่เหนื่อยไหม
บึดจับบึด
จำพายเหนื่อยไหม
จับบึดจับบึดจับบึดวิศวะทางนี้ครับบ้านสวนวิศวะ
พ่อยอดชายคนเก่งของฉัน
แหม
บึดจำบึดเอาบึดพร้อมกัน
เอาบ้านสวนบ้านสวนบ้านสวนใครชนะ
ด้วยรางวัล นั้นคงไม่ไกล
เด้ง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 แม่ท่านพอเราพายเรือเด้งเพิ่งเคยเห็นลำแรกงานนี้ใกล้แล้วใกล้แล้วทีมงานเราจะทำว่ายังไงขอเสียงหน่อย
อ่ะบ้านสวน
เสียงอยู่ไหน
บ้านสวนคัดท้ายบอกว่าอย่าใส่แว่นคัดท้าย เป็นเพราะคัดท้ายใส่แว่นนี่
ห้า สี่สามสองเก้าสิ้นจะมาเรือบ้านสวนวิศวะมุ่งหน้าสู่เส้นชัย
โอ้
เขามีหางเสือเขามีหางเสือที่ดีมากกว่านี้ตอนนี้อีกห้าสิบเมตรสุดท้ายไม่ถึงนี่ไม่
บ้านสวน
เฮ้ยมามืดเว้ยเฮ้ย
ถึงนี่ สองหนึ่งวิศวะไปแล้วไปเร็วๆแล้วนะครับ รัฐศาสตร์สัมพันธ์ครับรัฐศาสตร์สัมพันธ์อย่ามัวแต่หลงกฎหมายอย่าหลงมาตราไหนอยู่นะครับมาทางนี้ครับกฎหมายอยู่ทางนู้นเอาทางนี้ครับ
รัฐศาสตร์ว่าไง
บ้านสวนห้าสี่สามสองหนึ่ง ออกมาให้ตรงออกมาให้ตรงเส้นชัยอยู่ทางนี้มาดามแม่หนึ่งแม่นารีอยู่ทางนี้ครับเจ้าเส้นชัยอยู่ทางนี้ครับมาทางนี้
เฮ้ยไปไหนไปไหน
ใจเย็นๆทางนี้ครับใจเย็นๆใจเย็นๆตั้งลำเห็นให้ได้ก่อน
ไปไหนไปไหน จะไปไหนนั่น จะไปไหน
ครับทางนี้ครับโอ้ ไปไหนกันนะหมุนติ้วติ้วฟัง
ตายตายตาย
อ่า ธงชัยอยู่ทางเหนือครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มา มา
บึดจับบึดจับกลับไปที่เดิมครับกลับไปที่เดิมเส้นชัยอยู่ทางนี้เส้นชัยอยู่ทางนี้พระเจ้าเราอยู่ทางนี้
ไปรีแล้วไปรีแล้ว
อย่าเพิ่งขึ้นฝั่งอย่าเพิ่งขึ้นฝั่งครับอย่าเพิ่งขึ้นฝั่ง บึดจับบึดบึดจับบึดสูสีคู่ขี้ครับไม่รู้ว่าใครจะไปถึงเส้นชัยก่อนเราต่างคนต่างกลัวเส้นชัยกันทั้งคู่วันนี้ฉันก็ไม่อยากเข้าเธอก็ไม่อยากมา
ไปรีแล้วไปรี
รอกันก่อนรอกันก่อนเราจะเข้าพร้อมกันซ้ายหรือขวาหน้าหรือหลังมาดามเพชรหรือเจ้าแม่นารีมาแล้วครับมาแล้วครับมากันแล้วตั้งลำได้แล้วตั้งลำได้แล้วลำไปทางไหน เมียพยาต้องเป็น
ไปรีแล้ว
ทางนี้ครับทางนี้มาทางนี้ครับมาทางนี้ หางเสือ
ตาย
หางเสืออยู่เฉยๆครับบึกไปพัดไปซ้ายไปขวาเพื่อให้มุ่งไปข้างหน้าหางเสืออย่าพึ่งพายหางเสืออย่าพึ่งพายสองลำหน้าพายเท่านั้น มาแล้วครับตรงมาแล้วฝั่งนู้น เจ้าแม่มาแล้วครับเจ้าแม่นารีมาแล้วครับนารีอย่างเดียวแปลว่าผู้หญิงแต่เป็นถึงเจ้าแม่มาแล้วมาแล้วทีมกู้ชีพหนีหน่อยทีมกู้ชีพหนีหน่อยจะเสือยางให้นะโน่นมาแล้วมาแล้วทีมเจ้าแม่นารีมาแล้วอีกสามสิบเซนติเมตรคือเส้นชัยว่ายังไงว่ายังไงมาได้เพชรมาได้เพชรทางนี้
เจ้าแม่นารีพายพายเรือให้ไปถ่ายวิดีโออยู่นะครับ
อย่าไปตามเขาครับเจ้าแม่นารีครับ
ไลฟ์สดอยู่นะตอนนี้ไม่สนเส้นชัยนะครับ
ทางนี้ครับเจ้าแม่นารีครับ
ไม่สนเส้นชัยนะครับ พายหางล่องอย่างเดียวเลย
เส้นชัยอยู่ทางนี้ครับแม่เขาอุตส่าห์ชี้มือยังไม่ยอมไปอีกเออ
เฮ้
สาม
ย
สองหนึ่งห้า สี่สามสองหนึ่งเจ้าแม่นารี